สะอาดแล้วเนี่ยครับข้าวเปลือกมาใส่ครกไว้นะครับ
ไม่ต้องขยับค่ะก้นติดก้นติดพื้นหนึ่ง ก้นติดพื้น
นะแล้วเราก็ตำทุบลงไปนะครับทุบให้ข้าวเนี่ยนะครับเปลือกแตกออกนะครับเขาเรียกว่าการ กระเทาะเปลือกข้าวนะครับวิธีการนี้นะครับคือการซ้อมนะครับตำลงไป นะครับอัดลงไป ข้าวในครกจะมีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแตก น้องพลาวลุกขึ้นยืนค่ะพลาวนั่งเรียบร้อยมากเลย
นั่งเรียบร้อยลูก
น้องแพรวด้วยครับ มานะครับสองคนนี้น่าจะคู่กันครับ
แพรวพราวมาเลย
มาเลยครับ
แพรวพราว
แพรวพราวอ่ะอองฟองมา อองฟองมาช่วยครูคนหนึ่งเดี๋ยวดูเพื่อนสามคนนี้ ตำข้าวเพราะว่าสากนี้ใหญ่นะครับคุณครูตำคนเดียวได้แต่เด็กๆต้องทำทีละกี่คนครับ3 คนแล้วก็ต้องช่วยกันแล้วก็ทำพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆที่นั่งอยู่นะครับ นับเป็นจังหวะช้าๆนะครับ10 ครั้งดังๆนะครับนับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ โอ้อีกสัก2 คนอีกสัก3 คน
ใครยืนนะหมด
หมดเลยนะครับ
แล้ว
ได้ครับ
ใครไม่